เขาจะมีการถ่ายทอด
ร่วมทำบุญกับทางวัดทับกระดานได้นะครับ
และก็จะมี
โดยลอตเตอรี่นี้
สื่อจากช่องต่างๆ
จะมีแม่ค้าที่ขายอยู่ด้านหน้ามือผมเนี่ย
ดูเขาปูเสือนั่ง อยากจะดูพรเทพพรทวี
นำมามอบให้วันนี้มีหลายท่านเป็นเจ้าภาพ
ขอบคุณครับ
ลอตเตอรี่นำมาให้กับทางวัดที่บอกคนพี่น้องต่อ
ในขณะนี้ สวัสดีไปยังท่านที่อยู่ทางบ้าน
ถือเป็นการทำบุญกับทางวัดพี่น้องนะ
กำลังชมการแพร่ภาพถ่ายทอดสด
เป็นการทำบุญกับทางวัดนะครับผ่าน
โดยช่างติ่งวิดีโอ
โชว์สินธดินทยา
ลอตเตอรี่ที่ทางแม่ค้า ได้สนับสนุนมาหมายเลข
และก็ยังมีเบาเอ็มสตูดิโอ
913 ครับเลข 13 วันเสียชีวิตคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
นะร่วมกันถ่ายทั่วประเทศและ ไปต่างประเทศด้วย
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ใครจะร่วมทำบุญใบนี้
นะวัดทับกระดานวันนี้เนืองแน่นและก็คึกคักเพราะศิลปินในใจของท่าน
300 บาทติดต่อที่ โคศกเลยขออนุญาตลงชื่อไว้ด้วยใครมา
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง หลานต้นข้าว
แล้วสาธุ
มาแล้ว
ขอให้
อยู่ข้างเวที
พร้อมแล้ว
ไม่นาน
แล้ว
เลข6 มีแม่ชีผมไม่ชินเลยว่าเป็นเลขอะไร 6 ชินมาก
ขอบคุณไปยัง คุณแพรโพแก้วด้วยคุณแสนรักคิดถึงมากโอ้โหเพื่อนรัก
เกี่ยวข้องกับเดือนกันยายน
อยู่ที่จังหวัดอุดร
ได้
ชมและให้กำลังใจอยู่
ใส่ได้เลยครับใส่ไป 3ใบแล้วขอชื่อนิดหนึ่งจะได้อนุโมทนาออกอากาศขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องชายสนธยาบุภาสวรรค์และน้องนาวอยู่ภูเก็ตกำลังชมแพร่ภาพอยู่ขอบคุณอาจารย์หมอ
เนี่ยเห็นไหมมัน 300 300 1,200ก็มี 500ก็มีที่ทำบุญลอตเตอรี่หมดครับ
บุญมีบุหงา
มันจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องขอบคุณร้านลอตเตอรี่นะลูกนะ
นายกแพทย์แผนไทย จากจังหวัดเพชรบุรีและก็ประจวบชมพวกเราอยู่
มีคนมาทำบุญไปแล้ว
ทวัด
นะ
เรียบร้อยจาก
ก่อนที่จะพบน้องต้นข้าว
หมายเลข 913 โคศกก็ซื้อนะโคศกซื้อ
มาพบพิธีกรอีกคนดีไหม
ผมต้องเอาผู้ช่วยมาช่วยฮะ
813 สาธุครับฝากไว้เลยครับให้เป็นชื่อผมหน่อยครับขอบคุณมาก
บรรยากาศมันจะได้ราบรื่น รักกันไม่มีการเสื่อมคลาย
เป็นเจ้าภาพที่ได้มาสนับสนุนลอตเตอรี่ผมถ่ายรูปไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็รู้ว่าใครถูกบ้างที่มาทำบุญเนี่ยไม่รางวัลก็ต้องมีเลขท้ายไม่เลขท้ายก็ต้องรางวัล
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและท่านที่รักทั้งหลาย ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณ แหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด
ดีไม่ดีเป็นรางวัลใหญ่ด้วยใครจะไปรู้นะครับ
ณแหล่งนี้สายทานใจ
ดูครับผม
ไหลสู่เราแสนรักเมืองโคราช
ขออนุญาตเช็คชื่อนิดหนึ่งนะ
โอ
ครับ
ครั้บ
ยทวัดเอาไปกินซะหมดแล้วแสนรักเอ้ย มาช้า
ลอตเตอรี่หมายเลขท้าย 3ตัว 913
หัวหน้าวงตายหมดแล้วเหลือแต่โฆษกนะครับ
ไม่เกี่ยว
เห็นสีสว่าง
ผมไม่รีบฮะ
ครับ ทำบุญ 300 บาท
ไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบคุณแสนรักผมไม่รีบเพราะว่าหัวหน้าพุ่มพวงต้องให้ผมยืนยัน
ขอบคุณมากครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ก็แล้ว
ผมยิ่งไม่
อย่างนี้
กันนะครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับขออนุโมทนาบุญ
ต้องรีบเพราะว่าจะต้องอ่านประวัติอีกหลายคนครับ
คุณอย่าพูดอย่างนั้นใจมันหาย
ด้วย เห็นไหมบอกแล้วถ้าเลขเกี่ยวกับคุณพุ่มพวงดวง
ใจมันหาย
ครับ
จันทร์นี้ไม่นาน
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพยิ่งครับ
ก็จะมีนักบุญน้ำใจดีเศรษฐีน้ำใจงามร่วมทำบุญต่อยอดทันทีด้วยความเชื่อมั่น
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราจะนำพาท่านไปพบกับศิลปินผู้
นะครับในกองทุนบริสุทธิ์ด้วยความเชื่อมั่นความศรัทธาที่มีต่อราชินีนักร้องลูกทุ่ง
ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนเพลงทั่วฟ้าเมืองไทย
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ ตอนนี้มาทำบุญพระป่ากันอีกขออนุญาตในมือผมมีก้านธงมงคลอยู่ทั้งหมด
นักร้องสาวคนนี้เสียงเธอดีเหลือเกิน ไม่ว่าจะออกอัลบั้มเพลงอะไรมาเป็นที่ประทับใจไปหมดครับเพราะ
369 ก้านพอดี ได้ 9ก้านนี้แล้วเดี๋ยว
ครับผม
ว่าเสียงของเธอนั้นเป็นมนต์สะกดกดคนชมคนฟังให้อยู่นิ่งนะครับ
จะถวายพระป่าต้นที่ 9ต้นที่ 9อีก 9 ก้านใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ใช่แล้วครับเธอคือ หญิง ทิติการครับท่านเชิญครับขอบคุณมากครับ
ก้านธงมงคลอีก 9 ก้านพระป่าต้นนี้เป็นต้นที่9มาแล้วเจ้าภาพท่านแรก
สืบเนื่องงานเพลงของหัวหน้า
ขอบคุณคร
พุ่มพวงดวงจันทัร์กับน้องหญิง
บ ฝากด้วยนะคุณพี่นะ
มา
ฝากคุ้มครองชีวิตผู้ที่ขับของไว้จะได้ปลอดภัยครับ
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องหญิงครับ
ขอบคุณ โมทนาด้วยเอาเหลือในมืออีก 8ก้าน
ใจเธอที่เกิดเป็นไท
เหลือในมืออีก8ก้าน
ย
ได้พี่น้องทำบุญ 8เจ้าภาพพี่น้องถวายพระป่าต้นที่9 วันนี้เอาเหลือเจ้าภาพ
ไม่เป็นทาสใด ไม่มีน้ำใจ ล้น
เหลือ7เจ้าภาพขอบคุณครับสาธุได้บุญไปท่าน
ปริ่ม ทั่วโลกเล่าขานขนานนาม
เอาเหลือ6เจ้าภาพ ขอบคุณมากค
ให้เมื่อสยามเมืองยิ้ม
ขอเชิญครับ ครับแล้วก็มาจากตามสมควรนะครับ
เราควรกระยิม ถึงควา
ขอบคุณมากครับสำหรับ
มดีงาม
เจ้าภาพ ใครทำบุญพระป่าแล้วหกเจ้าภาพนี้จะไปถวายจ้าพระป่ากองบุญนะครับขอบคุณมากครับ
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อ ว่าไท ย ร้อนมา
ขอเรียนเชิญนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอเชิญครับขอบคุณเจ้า
จากไหน ชาติไทย ไม่เคยห่วงห้า
ภาพ
ม
ห้าเจ้าภาพเลขสี่เจ้าภาพจ้ะ
ข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณ
อีกสามเจ้าภาพจ้ะขอบคุณครับ
มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม
อีกสามเจ้าภาพ ร่วมทำพระป่าต้นนี้ต้นที่เก้า
เรายิ้มรักตาม
เลขเก้ามหามงคลเลขสองเจ้าภาพ
ที่ท่าน ต้องการ
สองเจ้าภาพใช่ไหมบัตร
เลื่องชื่อลือนาม
เลขเจ้าภาพก่อนสองสาธุเนาะ
สยา มมีแต่น้ำใจ
เดี๋ยวรอพี่น้องส่ง
ขอ
จบการส่งบรรคำอธิษฐานคณะกรรมการนำพระป่าไปถวายหลวงพ่อ
ท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ไทยร้า
เจ้าค่ะต้นที่เก้ากองที่เก้าสำหรับวันนี้
วรา คนไทยใจซื่อ
เป็นจำนวนกองที่มากที่สุดในแต่ละวันที่ผ่านมาสูงสุดเรามี8 กองวันนี้กองที่เก้านะครับขอบคุณจ้าจ้า
เขาถือแต่โบราณกา ล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน
อันนี้คือความลูก เป็นจำนวนเด็กนะพี่น้องอย่าลืมความ
ก็เน รคุณ
แล้วมันก็วิ่งออกเจอกระจายขายหมดนะเอาขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่
คนไทยรักชาติและศาสนา
วันที่16วันความหวังแห่งชาตินะครับ
ข้าองเจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้
วันที่ 16 วันความหวังแห่งชาติขอให้สมหวังทุกคนทุกท่านนะ
อนาบุญ
สาธุร่ำรวยมั่งคั่งยั่งยืนทุกคนทุกท่านเทิน
ถ้า ท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทน
คณะกรรมการนำพระป่าไปถวายได้ขอบคุณมากครับ
สยา มใจบุญ ยังยิ้
นำพระป่าไปถวายได้พระป่าต้นที่9ขอให้ร่ำรวยน้ำเป็นชีวิตสำเร็จเลิศเลย
ม เสมอ
ขอให้ทุกท่าน
สวัสดีนะคะ
สารฝ่ายภูผาทุกคนเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ
ต่อไป กองที่10นะ กองที่10ขอบคุณมากครับ
คนไทยรักชาติและศาสนา
ร่วมทำบุญคุณยาย
ข้าต้องเจ้า
ร่วมทำบุญคุณยายจะทำบุญร่วมสร้างมาร่วมทำบุญกันนะร่วมร่วมสร้างทำบุญร่วมกัน
ฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้ อนาบุญ
นะครับนะ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย
ทำบุญทำทานกันตามศรัทธาพ่อจ๋าแม่จ๋า
ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทน
บุญเขาไม่ยุบบุญตกเขาไม่ย่ำบุญทำเขาไม่เสียเปล่า
สยา มใจบุญ
ฉะนั้นเราสร้างบุญกันไว้เราเวียนบุญเป็นตั้งทำไม่เกิด
ยังยิ้ม
แม้ไม่เกิดชาตินี้มันก็มีชาติหน้า บุญเป็นคนที่สลับตามีเวลาเข้าวัดหัดทำบุญเพราะว่ากองที่10สำหรับวันนี้เจ้าภาพกองที่10 เชิญจ้า
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะไปยังแฟนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะแฟนๆของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ร่วมทำบุญซ่อมหลังคาศาลาการเปลี่ยนเจ้าค่ะกองที่ 10นะพี่น้องนะ หักชาติธงมงคลอยู่ตรงนี้เอามาปักเอามาเสียบชีวิตจะได้ไม่เสียเปรียบใคร
วันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งปีอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ เราได้เจอกันที่วัดทับกระดานนะคะต้องขอบพระคุณนะคะไปยัง
ตอนนี้ความบันเทิงด้านหน้าเวทีกำลังมีความสุขสนุกสนาน
ครอบครัวของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะพี่โอ่งนะคะที่เชื้อเชิญให้หญิงทิติการนะคะมาร่วมงานแล้วก็มาร้องเพลง
ศิลปินเพลงมากมายมอบความสุขขับกล่อมบรรดาพี่น้องอยู่นะครับ อยากซื้อข้าวซื้อของพี่น้องก็ตามอัธยาศัยใครอยากทานน้ำ
ของแม่ในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกับเพลงเมื่อสักครู่นี้
ที่เป็นน้ำพืชน้ำผักก็น้ำมะพร้าวไร่ในก็น้ำ
สยามเมืองยิ้มนะคะ และวันนี้ค่ะหญิงมีอีกหนึ่งเพลงของแม่
เอาไป น้ำข้าวโพดไร่ในกล้องนี่
ที่อยากที่จะ
ไร่ในกล้องน้ำข้าวโพดนมสดนี่โคตรอร่อยว่างั้น
มาร้องให้กับทุกๆคนได้ฟัง ด้วยความรักต่อบทเพลงเป็นอย่างยิ่งนะคะ
นะครับ ร้านข้าวโพด
กับบทเพลงนี้ค่ะ
ไร่ในกล้อง
อาทิตย์ละวันค่ะ
น้ำนมข้าวโพดผมชอบกินอะไรนะ ข้าวโพดน้ำกะทิอร่อยดีนะครับแล้วก็จะเป็นเนี่ย ทางด้านขนมบ้าจ่างขนมจีบนี่ก็น่ากินรสชาติกำลังดีเมื่อกี้กินกันอยู่เพราะดีจัง นะครับขนมถังแตกก็อร่อยนะแล้วก็ขนมอะไรนี่ขนมต้ม ขนมตาลแม่จำปีน้ำตาลสดแท้บ้านแพ้ว
ฉัน รักเธอเหลื
แล้วก็ยังมีทางด้านของ
อใจจะหา
กะละแม เพชรเจริญอีกอร่อย
ม ฉันจึงไม่ถา
ไส้ ทานได้เลยนะครับของ
มถึงใคร
ฝากดีจ้า
ถึ
ขอบคุณพี่น้องที่มาทำบุญด้วยกันเอากองพระป่าขอบอกบุญประชาสัมพันธ์
งเธอมี ใครอยู่ ในใจ
ขอบอกบุญบรรดาพี่น้องกับทำบุญน้ำเศรษฐีใครจะร่วมต่อยอดทอดพระป่าเชิญเจ้าค่ะ
งามเลิ ศเพียงไหน ไม่ สะเทือ
มาร่วมต่อยอดทอดพระป่าด้วยกันแม่จ๋าเอาสักแบงค์สักใบ
ถึงเธอไปหา
เจ้าภาพสักแบงค์สักใบเป็นปัจจัยร่วมมาทอดพระป่าจ้าเชิญจ้า
ใครเคียงข้า ง
นะคนละแบงค์คนละใบเป็นปัจจัยที่
และไปอยู่ข้างเป็นเดือ
น่าดูน่าชมทีเดียวนะครับ
น แม้ เพียงวันเธอผ่านมาเยือน ก็ สุขใจเหมือนสวรรค์ลันลา ขณะที่เธอ
ทำบุญด้วยกันจ้าพี่น้องจ๋าทำบุญด้วยกัน
อยู่ใกล้ กับฉัน
ค่อยๆเดินนะลูกระวัง
แต่
นะ
ใจเธอนั้
ทำบุญด้วยกันตามกำลังศรัทธานะครับพระป่ามาทางไหนใครก็มาเพื่อระดมบริจาคพระป่าเหล่านี้ครับขอเชิญครับมาเชิญด้านนี้เนาะ
น ไปไหน ก็ช่าง จะค้า ง
สักแบงค์สักใบปัจจัยร่วมพระป่ากันทอดพระป่าสักซอง
หรือไม่ ค้า ง ไม่เคยอ้าง
นะฝนตกไม่ไปฝนตกนะก็เข้าไปในวัดพญานาค
คำขอ สัญญา
กระมังกระลองน้ำไปทางด้วย
ถึงฉันเป็นดังที่เท่าไร
สาธุอนุโมทนาครับแบงค์ขึ้นไปจากครับใจ เศรษฐีผู้ใจบุญสาธุจ้าเอาคนละคาบลูกสาว
ฉันทนได้ทุกเวลา
คนละคาบทำบุญไว้มีบุญเขาก็ยกยอ
แม้ วันใด
ของพี่ดำ
เธอเกิดเมตตา
ขอบคุณมากนะขอสมอขอชาวบ้านสองพี่น้อง
ขอ แค่เจอหน้า
ขอบคุณมากจ้าขอให้รวยขอให้รวย
อาทิตย์ละวัน
งานบุญวันนี้เป็นโชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยเรื้อรังรักษายังไงก็ไม่หาย ฮะ นี่ไงแลกตังค์ข้างหน้านี่ครับพ่อครับเนี่ยไปเลยจ้ะ นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละแลกตังค์แบงค์ร้อยใบเดียวแลกแบงค์สีเขียวนี่5 ใบพ่อสนใจแบงค์พันแลกแบงค์ยี่ไหม <laughs> กระเป๋าตุงเลยนะพ่อนะกระเป๋าตุงมาเลยแหละขอบคุณครับขอบคุณครับ นักบุญที่มาในขณะนี้เชิญจ้า
ขณะที่เธอ
มาทำบุญด้วยกัน
อยู่ใกล้
มาทำบุญด้วยกันตามกำลังศรัทธาจ้ามากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไรจ้า
กับฉัน แต่ ใจเธอ นั้น
มาทำบุญด้วยกันตามกำลังศรัทธามากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไร
ไปไหน ก็ช่าง
แต่ถือว่าเป็นศรัทธาราคาของศรัทธาราคาบริจาคกุศลบุญน้ำเศรษฐี
จะค้า ง หรือไม่ ค้า ง
ใจงาม
ไม่เคยอ้าง
ร่วมทำบุญด้วยกันตามกำลังศรัทธาครับผม
คำขอ
เชิญจ้า
สัญญา
เดินเข้ามาทำบุญกันนี่สุดยอดเลยจ้ะ
ถึง ฉันเป็นดังที่เท่าไร
สุดยอดเลยนะเจ้าค่ะเอามาลองทำบุญด้วยกันดูดู
ฉันทนได้
ทำบุญด้วยกันดูดูว่างั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณร้านขายลอตเตอรี่ทุกร้านนะครับ
ทุก เวลา แม้ วันใด
ไม่มีทางด้านของเจสาม
เธอเกิ ดเมตตา
นะ เจ๊เต่านะร้านนี้เจ๊เต่าร้านที่
ขอ แค่เจอหน้า อาทิตย์
ใส่ข้าวกะละแม
ตะวั น
ร้านกาแฟเพชรเจริญกิจแล้วก็ร้านลูกสาวด้านหน้ามณฑปสุไหงโกนะครับขอบคุณทุกร้านที่นำ
ขอบคุณค่
ปรบมือดังๆครับ
ทำบุญนะครับวันนี้ก็ได้ปัจจัยโขอยู่ขอบคุณ
ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
มาก
แฟนเพลงบอกเดิน
สวัสดีค่
ครับ
ไปข้างหน้าให้ดูความ
ะ สวัสดี
อ๋อ
สวยงามสักหน่อยนะ
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้
สวยมากครับหญิงทิติการครับ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ขายกันไปเรื่อยๆ
สวยกว่าปีที่แล้วด้วย
จริงหรือ
จะมี
ครับผม
เปล่าคะ
ศรัทธาจะมา
จริงดูสิ
สงสัยหนูจะนอนเยอะกว่าเดิม
อีกร้านละใบละใบละใบก็ขอบคุณ
ก็เลยทำให้สวยขึ้น
ขอบคุณแทนวัดเป็นการล่วงหน้า
นั่น
นะคะ
จาก
ก็วันนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่เรามีโอกาสได้เจอกันนะคะแล้วก็วันนี้
โดยเฉพาะร้านลูกโอนี่น่ารัก น่ารักมีลอตเตอรี่ให้โฆษกด้วยเป็น
แฟนๆเยอะมากเลยนะ
จ้ะ
ของขวัญเหมือนกัน
คะยังไงก็ขอบคุณนะคะ
นะครับเชิญครับพี่น้องร่วมกันทำบุญจ้าเอาก่อนจะไปใกล้จะผ่านด้านนี้ก่อนนะ
ขอบคุณแทนครอบครัวของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย ที่ผ่านไป หลายสิบปีแล้วปีนี้เป็นปีที่
มาทำบุญด้วยกันก่อนเนี่ยต้นพระป่าสามัคคี
33นะคะ
จ้ะ
ต้นที่10 ขอให้รวย 10ทิศเลยเหมือนตัวเองนองลั่นกลองนกเลยพี่น้อง
เพลงของแม่ การแสดงของแม่ รวมถึงความรู้สึกดีๆต่างๆเนี่ยยังอยู่ในใจของทุกคน
ขอให้รวย10 ทางขอให้รวย10 ทิศเลยจ้า
ถูกต้อง
ดูจากภาพที่เห็นด้วยตาเนื้อในวันนี้ได้เลยนะคะโหชื่นใจแทนจริงๆ
คุณพ่อจ๋าร่วมทำบุญตามศรัทธาเป็นทูปมีตัวเลข
ขอบคุณ
ไม่ใช่
นะคะ
ด้วย
พระจ้าเป็นทูปตัวเลข
แล้วก็หญิงเองก็ขอเป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งนะคะที่
ทูปมหามงคลโภคทรัพย์จุดแล้วรวยจุดแล้วรวยจุดแล้วรวย
ร่วมสืบสานเพลงของแม่ด้วยความรัก
จ้ะ
นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆด้วยสำหรับแฟนๆทุกท่านนะคะที่วันนี้
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ใครทำบุญ100 บาทรับธูปมงคลโภคทรัพย์จุดแล้วมีตัวเลขจุดแล้ว
มาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
พร้อมใจกับปรบมือดังๆให้หญิง
รวยไปหนึ่งก้านจ้า
น้องหญิงทิติการคร
ทิติการ
ขอบคุณค่ะ
ับก็หัน
พี่น้องครับ
มีงานเล็กงานใหญ่
มากนะ
ขออนุญาตหัน
งานบุญงานการกุศลใดๆ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พี่
หันตูดให้
อยากจะได้
น้องสายบุญสาย
ท่านผู้ชม
หญิงทิติ
ศรัทธาที่มากัน
หน่อยนะครับ
การ
เพียบ
นั่งไหม
ไปแสดงในงานของท่าน
เลย ดนตรีก็สนุกสนาน
แล้วตูดใหญ่ซะด้วยเนี่ย
ยังดี
ไปหาความบันเทิงกัน
หญิงอะ
เอ๊ะคุณนี่
ได้นะครับตอนนี้เก้าอี้ที่นั่งหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่ตัวยืนว่างั้นต้องไปยืนดูกันแล้ว
เอาเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะเก็บภาพสวยๆ
นะ
ครับเก็บภาพสวยๆ
ใครแข้งขาดีก็ไปยืนดูนักร้องเพียบเลยเป็นร้อยเดี๋ยววันนี้
นะ อ้าวยิ้มหน่อยหนึ่งสอง
นักร้องเป็นร้อยไม่ต้องกลัวนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ก็ดูตู้เย็น8 คิวไปก่อนนะคะ
ตอนนี้กำลังบรรเลงความสุขสนุกสนานสายทานสายบุญสายศรัทธาก็มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีครับโชค
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณน้องหญิงครับ
ดีครับหญิงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญทำบุญด้วยกันจ้าคุณก็ทำบุญทอดผ้าป่าเนาะสักการก็ยังดีแขวนพระสมเด็จองค์เบลอเลย
โอ้โหแล้วเวลาหันหลังให้ท่านผู้ชมนี่ลานมันโผล่ตรงนี้เลยนะครับพวกโฆษกทั้งหลาย
เขาเรียกว่าเราก็เหลือน้อย
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผม
แต่ยังอยู่อีกนาน
สมัยก่อนนี่
ร่วมทำบุญกันตามศรัทธาซ่อมหลังคาศาลาการเปรียญจาก
ผมหนาเอวบางครับ เดี๋ยวนี้เอวหนาผมบางไปแล้ว
ศาลาหลังใหญ่นี่แหละชั้นสองชั้นบนชั้นบนนะครับตอนนี้หลังคามัน
<laughs> คุณแสนรักอะ
ครับ
รั่ว
เดี๋ยว
ผม
มาสร้างศาลา
ประกาศข่าวบริการนิดเมื่อวานนี้ลูกพี่ผม
หลังคามันรั่วหน้าจั่วก็พังเลยพี่น้องลม
เอาเชิญเลยครับ
พี่สุดใจทุ่งสุพรรณมาร้องเพลงที่เวทีเนี่ย
พัดทีทะลุเลย พอกำลังสอนนักธรรมพระใหม่อยู่ฝนรั่วหากระมัง
ไม่ทราบว่าท่านทำโทรศัพท์ตกหล่นตรงไหนอย่างไร ท่านก็โทรมาบอกว่า
หยิบก้าน หยิบธูปมหามงคลโภคทรัพย์ไปหนึ่งก้าน
ช่วยประกาศให้ด้วยถ้าใครเก็บได้
เอาที่
มาหลังเวที
มันถูก
แล้วมีรางวัลให้ก้อนหนึ่ง
ครับผม
เงินนะเงิน
มีรางวัลด้วยขอบคุณนะครับเสี่ยเล็กนะครับคุณธเนศโตพิกุลจากเจริญรัชตะคอนสตรักชั่นนะครับ
หยิบเลยลูกหยิบเลยสาธุ เอาดอกบัวสีขาวดอกบัวสีขาว
ขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณเจ้าค่ะ
ไม่ทราบว่ามาหรือเปล่าเพราะชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ขอบคุณขอบคุณ
อ๋อบาง